หกสิบหกเซนติเมตร ตัวแทนจากบ้านละลมพนูหนองสะ ท่านผู้ใหญ่ราชันรักษะประโคนส่งเข้าประกวด การศึกษากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ความสามารถพิเศษทำอาหาร ชมพูค่ะชื่อเล่นน้องใบบัว อายุ สิบหก ปี สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร จากชุมชนบ้านหนองยาง หมู่สิบ นางบางออนหานเชี่ยวส่งเข้าประกวด กำลังศึกษาโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาคม ความสามารถพิเศษรำไทย คติประจำใจ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำค่ะ
ครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองครับจาก
สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร วัดใหม่บ้านสังเคินสัทธาธรรมหมู่ที่สี่ส่งประกวดนะคะโดยท่านผู้ใหญ่จำเลยเสมอภาค กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนไพศาลพิทยาคมค่ะ คติประจำใจนะคะ ความสำเร็จทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับนี่คือธิดาเทียนหมายเลขสามครับจากหมู่สี่บ้านสังเคินวัดใหม่สังเคินสัทธาธรรมครับ
ดิฉัน นางสาวชนชยานุชเสรารักษ์ หรือน้องเอื้อ อายุ สิบเจ็ด ปี ศึกษาโรงศึกษาที่โรงเรียนไพศาลพิทยาคมค่ะ บ้านสังเคินหมู่สี่ บ้านสังเคินหมู่สี่ ส่งเข้าประกวด ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับนี่คือน้องเอื้อครับหมายเลขสามนะครับขอเรียนเชิญเข้าที่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังน้ำเสียงนะครับของเลขหนึ่งกับเลขสองก่อนนะครับ
ค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ นางสาวปรียนุชตะลันค่ะ ชื่อเล่นน้องปิ่นนะคะเชิญแนะนำตัวก่อนนะคะ น้องออกเดินไปข้างหน้าเลยนะคะ เข้าไปหนึ่งเก้าตรงกลางเวทีเลยนะคะ
มันบังกรรมการไปแล้ว
นะครับที่ที่ต้องระมัดระวังในการเดินเพราะว่าส้นสูงนะครับเรียนเชิญครับแนะนำตัวเองครับ
บังกรรมการไปเรียกมาไปบังกรรมการไปเรียกเข้ามาไป
กราบเรียนคณะกรรมการ และท่านประธาน และสวัสดีพี่น้องชาวตำบลไพศาลทุกท่านค่ะ ดิฉันปริยานุชตาลัน ชื่อเล่นน้องปิ่นกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ะ ผู้ใหญ่ราชันรักษาพโกลและผู้ใหญ่สุรการชื่นชมยิ่ง เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
ครับนี่คือที่
น้องใบบัวค่ะ จากตัวแทนหมู่สิบนะคะ ส่งเข้าประกวดค่ะ
ถิ่นหัตถกรรมไม้เก่า ชนสามเผ่าสามัคคี รสดีข้าวหลาม งดงามมรดกไทย เรียนท่านสมพงษ์จันทร์สิงห์ นายกอบต.ไพศาล ท่านคณะกรรมการแขกผู้มีเกียรติ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไพศาลทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง นางสาวศิราวันวงศ์ชมพู หรือน้องใบบัว อายุ สิบหก ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ คณะกรรมการชุมชนหนองยางส่งเข้าประกวดค่ะ สุดท้ายนี้ น้องใบบัวอยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไพศาลทุกท่าน ช่วยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยบ้านหนองยางคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ธิดาเทียนหมายเลขสองครับจากวัดใหม่หนองยางสุทธิมังคลารามนะครับ ลำดับต่อไปครับ
ถิ่นทางโค้งงามสง่า วัดป่าแสนสงบ มณฑปตระการตา ชาวประชาสามัคคี กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไพศาลทุกท่านค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ นางสาวกิติยวภาสุนันทกุล ชื่อเล่นน้องหลินปิง อายุ สิบห้า ปี กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม เป็นตัวแทนธิดาเทียนบ้านไพศาลหมู่ที่หนึ่ง ผู้ส่งเข้าประกวด นายทองสุขปราศจาก รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพศาลค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. 안녕하세요. 제 나이는กิติยภาสุขอนันตกุล 입니다. 제 제 이름은 십오 살입니다. 잘 부탁드립니다. 감사합니다. จุงก็สวัสดีแม่โอบงปโอนตำบลไพศาลกุ๊กกุ๊กคเนียเด้อจ้า จุยเชียร์ออยกำลังจัดเนียงเจริญเจริญ ขอบคุณค่ะ
ผู้เข้าประ ต่อไปครับเรียนเชิญนะครับเลขห้าครับ
ค่ะหมายเลขห้านางสาวกิติยาพรสุวรรณแสง ชื่อเล่นน้องหลินค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด น้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร บ้านหนองแสงหมู่ที่ห้า นายสกลปะบุญเรืองส่งเข้าประกวด กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนไพศาลพิทยาคม ความสามารถพิเศษรำไทย คติประจำใจ ถึงวันนี้ยังอยู่อีกไกล เดินไปพักไป ถ้ามีลมหายใจ ยังไงก็ถึงค่ะ
ครับเรียนเชิญได้แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ บ้านเฮาก็คือบ้านเฮาบ่ว่าสิมีประเพณีอีหยังก็ซอยกันจัดขึ้น มามามาจ้า มามามาเร็ว มาเอาเทียนพรรษาไปแห่นำกันเด้อจ้า นางสาวกิติยาพรสุวรรณแสง อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนไพศาลพิทยาคม ผู้ส่งเข้าประกวด นายสกลปะบุญเรือง ท้ายนี้ ขอมาไล่เต็มแขน ขอคะแนนเต็มร้อยให้อีหลาหน่อยๆผู้นี้สิบ่มีวันลืมเลยจ้า
เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านก็ได้ยนโฉมสาวงามของเราทั้งห้าท่านไปแล้วนะคะ